สองประการเก็บมือไม้ของท่านเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ
จะพาไปดูเพื่อนโบตี้
เล็ก
สวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อน เราเป็นเพื่อนกัน
โหมาอะไรอ่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่เดอะมอลล์บางแคจ้า ซึ่งงานนี้นะคะได้รวบรวมสัตว์
คะ
exotic
มากมาย
หลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความน่ารักของน้องๆ
ให้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ด่านแรกเราก็มาเจอกับน้องกิ้งก่าเตกูเลยค่ะ เท่มาก
ฮันนี่เข้ามาถ่ายเราขอโชว์เฟี้ยวหน่อยขยักหน้าเลย
ดูน้องเตกูเสร็จละไปไหนต่อดีอ่ะ
มองรอบๆ
เอ๊ะ น้องควายเผือกแหมนอนสบายจังเลยนะ
น่ารักน่าชัง
น้องตัวต่อไปคือน้องอัปปาก้า
หน้าตาน้องเฉยชาได้อี
อุ้ยน้องตัวต่อไปโบตี้ชอบมาก แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าน้องชื่ออะไร
ถ้างั้นโบตี้ก็จะเรียกน้องว่าน้องจิ้งจอกนะคะแต่ไม่รู้ว่าน้องเป็นสายพันธุ์อะไร
ลืมอ่านชื่อน้องมา
ถ้าทุกคนมาที่นี่ก็มาอ่านชื่อน้องๆได้เลยนะคะ
ไปดูน้องตัวต่อไปกันเลยค่ะ
น้องตัวนี้คือจิ้งจอกทะเลทรายนะคะ
ดูไปดูมาน้องก็เหมือนแมวนะเนี่ย
ต่อไปเราไปดูน้องผู้นอนหลับไหลตลอดกันค่ะ
น้องคือสล็อตนั่นเอง
<laughs> เหมือนอ่ะ
น้องตัวต่อไปก็น่าจะเป็นหนูนะคะทุกคน แต่โบตี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าน้องคือตัวอะไร
จริงๆโบตี้อ่านไปแล้วค่ะ
แต่ลืมไปแล้ว น้องตัวต่อไปก็คือนกแก้วนะคะ สวยมาก
น้องก้อนกลมๆตัวนี้ก็คือน้องสกังนะคะทุกคนขนาดหลับยังน่ารักเลยอะ
น้องตัวนี้ก็น่าจะเป็นจิ้งจอกหิมะนะคะ ถ้าโบตี้จำไม่ผิดนะ
ต่อจากสัตว์สี่ขาก็มาเป็นสัตว์เลื้อยคลานเลยค่ะ
ใครที่ชอบน้องงูก็มาดูที่งานนี้ได้เลยนะคะ มีทั้ง
งูมีพิษและไม่มีพิษเลย
ความน่ารักที่แฝงไปด้วย
ความอันตรายของพิษของน้อง
แต่โดยรวมก็น่ารักแหละ แต่อย่าไปหาจับเล่นนะ ถึงขั้นสู่ขิตได้เลยนะทุกคน
พี่จะพาไปดูสัตว์ที่ดุร้ายมากเอามือชี้ไป ชี้ไปตามมือชี้ไปตามมือ กะปิ
เป็นไงทุกคนน่ากลัวไหมล่ะขนลุกเลยดินอกจากจะมีสัตว์แล้วก็ยังมีตุ๊กตาให้เราซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะ ต่อไปก็น้องสิงโตผู้เป็นเจ้าป่านะคะ
ต่อมามาม่าจะช่วยพากย์เสียงต่อนะคะเพราะดูเหมือนลูกสาวจะหมดแรงแล้วจ้าอันนี้นะคะเราจะมีขึ้นมาเดินข้างบนนะคะน้องๆข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนชั้นลอยฟ้าแล้วเราก็มองลงไปข้างล่างเราจะเห็นบรรยากาศภายในงานโดยรอบนะคะประมาณนี้เลยเหมือนเราอยู่ในป่าจริงๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นป่าที่ติดแอร์นะจ๊ะลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะมีน้องจิงโจ้นะคะแล้วก็น้องงูยักษ์อันเนี้ยเราสามารถเข้าไปเล่นกับน้องได้เลยซึ่งตัวน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างจ๊ะลูกสาว
การ
ตัวน้องนิ่มมากเลยนะคะ แบบลื่นๆเลย
อันนี้ถามพี่คนที่เขานั่งคุมน้องอยู่นะคะบอกว่าอันนี้น้องไม่ได้อิ่มนะคะน้องปกติถ้าเกิดว่าน้องอิ่มจะเล่นกับน้องไม่ได้และถ้าน้องหิวจะเล่นกับน้องไม่ได้ก็คือน้องต้องไอ้คำว่าปกติของเขาเนี่ยซึ่งเราเองก็ไม่มีความรู้นะคะแต่ก็คือเราเข้าไปตามคำแนะนำของเขาแล้วก็มีผู้ควบคุมดูแลอยู่ข้างในนะคะอย่าไปหาเล่นเองเด้อเดี๋ยวโดนน้องสวบนะคะข้างในนี้นะคะเขาก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นถ้ำจำลองข้างในก็จะเป็นสัตว์ที่จะอยู่ในถ้ำเขาก็จะเอาไปไว้ข้างในนั้นให้เราได้รับชมนะคะจะมีทั้งงูทั้งแมงมุมอ่ะแล้วก็งูสายรุ้งอะไรต่างๆอยู่ข้างในเยอะ
ปกติ เข้า
ไม่ใช่แมงมุมค่ะแมลงมุม
มาก คืออะไรอ่ะ อ๋อแมลงมุมอ้าวแล้วแมลงมุมกับแมงมุมไม่ใช่หรอไม่เหมือนกันหรอ
ไม่ใช่ แมลงมุม
อ๋อเหรออ่ะโอเคแมลงมุมตามนั้นนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นงูสายรุ้งนะคะเนี่ยงูอะไรก็ไม่รู้ที่เขาจะเป็นสีเหลือบๆคือตัวจริงอ่ะสีสวยมาก
งูพระอาทิตย์หรือเปล่า
งูพระอาทิตย์อันนี้คือตัวอะไรคะ นกฮูกอันนี้คือนกฮูกนะคะแล้วก็คือแบบว่าตอนนั้นอะน้องหลับตาอยู่เนาะแล้วเราขอแล้วแบบเราเรียกน้องอะน้องลืมตาขึ้นมาเหมือนน้องรู้เรื่องเลยนะคะตัวนี้คือสวยมากอยากได้ปะ
ใจ อยากได้
น่ารักมากที่จตุจักรมีขายนะน่าจะหลายแสนอยู่
ตาคือ ตาน้องแป๋วมาก
ใช่อ่ะอันนี้เป็นแพะนะคะ
แพะ
เวลาที่เราเข้าไปในงานเนี่ยเราซื้อบัตรเนาะเขาก็จะมีเหมือนคูปองให้เรานะคะ แล้วก็เอาไปให้อาหารน้องได้ แล้วก็เล่น jumper ได้ แต่ว่าโบตี้ไม่ได้เล่น jumper นะคะ
ไม่ได้เล่นไม่กล้าเล่น
ขนาดให้อาหารแพะยังกลัวเลย
ใช่ตอนคือกลัวน้องงับมือค่ะ
กลัวน้องก็มือแต่จริงๆน้องน่ารักมากนะคะ เวลาไปให้อาหารแพะเนี่ยก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูแลนะคะ เขาจะมีแครอทแบบนี้ให้อะทัวร์งานประมาณนี้จบแล้วโบตี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะ ที่เดอะมอลล์บางแคนะจ๊ะ